ฮะ น้อย น้อยสมชื่อ อันนี้ชื่อหยังจ๊ะ? ชื่อหยก งามเนาะ น้ำหอมเจ้าเนาะ <laughs> โอ้ งาม เป็นลาวลุ่มบ่? ลาวเทิง งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามบ่าวเดนครพนมแหน่เด้อ พี่น้องเอ้ย มาเที่ยวเมืองลาวเห็นผู้สาวงามขายชุด ชื่อปอก ปอกเด้งนี่บ่? คนไทยนะ
มาหลิ้นอยู่ประเทศเฮา
เนาะ
มาหาข้อย
เออ มาหาเจ้านี่เนาะ อันนี้คือตลาดมืดแคมของเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้เฮากำลังจะขึ้นทางด่วนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิไปเที่ยวเวียงจันทน์นะครับผม ขึ้นทางด่วนจากวังเวียงไปเวียงจันทน์นะครับผม ไปเที่ยวตลาดมืดนะครับผม ตามที่คลิปไตเติ้ลเพิ่นเกริ่นมานั่นแหละครับพี่น้อง พาไปเบิ่งตลาดมืด ขายเสื้อผ้า ขายของอยู่ของกินนะครับผม นักท่องเที่ยวหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้สาวก็หลาย ผู้สาวงามๆ นะครับผม ลาวสูงขะมุนะครับผม ลาวลุ่มนะครับผม หรือว่าชาวต่างชาตินะครับผมพี่น้อง
น่าสิไปเสียทางออก
เอ้า มื้อนี้เก็บชมบรรยากาศนะครับผม วิธีการขึ้นทางด่วนนะครับผม ทาง สปป.ลาว นะครับผม ว่าเพิ่นสิเก็บเท่าใดเนาะ
ทางด่วนนะครับผม เป็นแนวนี้ ทางด่วนเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อ จากเวียงจันทน์มา จะมาสิ้นสุดแค่วังเวียงนะครับพี่น้อง โอเคครับผม อันนี้เป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์มิตรภาพลาวจีนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้อง นี่เป็นทางน้องคนหาคักแท้ อ๋อ สบายดี สบาย ฮอดแล้วเด้อ อันนี้คือสถานีเก็บเงินนะครับผม จากวังเวียงฮอดนครหลวงเวียงจันทน์นะครับผม สิประมาณจักบาทเด้อพี่น้องเด้อ จักกีบนะครับผม เฮาสิฮู้ราคาตอนนี้แล้วเด้อ เดี๋ยวสิรายงานให้ฟังนะครับผม รถเพิ่นก็ใช้บริการหลายอยู่ได๋พี่น้องเอ้ย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ด้วยความปรารถนาดีจาก PPB ชื่อย่อเพิ่นนะครับผม สบายดี เท่าใด?
ติ๊ก อันนี้เป็นสาวบริการเด้อ เพิ่นถ่าเก็บเงิน 230,000 ประมาณ 300 กว่าบาทเนาะ ถ้าตีเป็นเงินบาทเนาะ 100,150 พี่น้อง 200,000 กะ 300 ขึ้นมาจากวังเวียงไปนครหลวงเวียงจันทน์ สุดทางเลยเนาะ เฮือนเจ้าอยู่ไสสาวๆ ธาตุหลวง โอ้ บัดฮอดมื้องานสิไปเด้อ เอ้า พี่น้อง ฮอดแล้วเด้อนี่นะ ออกจากทางด่วนแล้ว สุดทางคือสรุปว่า จากนครหลวงเวียงจันทน์ไปวังเวียงนะครับ รถสี่ประตู รถรีโว โตโยต้ารีโวนะครับผม รถยนต์ส่วนบุคคลนี่แหละครับผม 230,000 231,000 เด้อ 231,000 กีบ เตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอา เก็บชมบรรยากาศต่อครับผม นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากับน้องฝนนะครับผม เฮาสิมาเลาะตลาดมืดนะครับผม พี่น้อง สปป.ลาวเพิ่นเว้า ตลาดมืดแคมของเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พามาแลกเงินด้วยวันนี้นะครับผม มีเงินประมาณ 50 ล้านกีบนะครับผม ว่าสิแลกได้กี่บาทนะครับผม เงินกีบลาวนะครับผม จะแลกเงินบาทได้เท่าไหร่นะครับผม ประมาณ 50 ล้านกีบ ไม่รู้ว่าเรทเงินวันนี้เท่าไหร่นะครับพี่น้อง เอาติดตามชมเลยครับผม เฮาสิพาไปเลาะตลาดด้วยนะครับผม วันนี้ตลาดมืดนะครับ ตลาดนักท่องเที่ยวเยอะๆ นะครับผม แคมของเด้อพี่น้องเด้อ ตรงกันข้ามกันน่าจะเป็นอำเภอท่าบ่อนะครับผม พี่น้องนะครับผม เอาติดตามชมเลยครับ สบายดี สบายดี <laughs> มาเที่ยวเหรอครับ คนลาว โอ้ อยู่นี่เลยเนาะ อันนี้ตลาดมืดเนาะ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะเนาะ โอเค บ๊ายบาย ขายดี ขายดีบ่ ขายดีเนาะ ไม่ใช่ขายดี ขายข้าวผัด ครับ เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตลาดมืด ตลาดแคมของนะครับผม นครหลวงเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ สินค้าหลายเด้อ โดยเฉพาะเสื้อแฟชั่นนะครับผม เสื้อแฟชั่นนี่หลายเลยนะครับผม พี่น้องนะครับผม ถ้ามาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาก็ได้ มาซื้อตรงนี้แหละครับ เยอะนะครับผม พี่น้องเฮาหลายนะครับผม คนขายก็งามนำ <laughs> นี่ดิ งามเด้อร้านนี่นะ ขายหยัง ขายกระโปรงบ่นะ ฮะ
เลือกได้เด้อ
อันนี้คือตลาดมืดแคมของเด้อพี่น้องเด้อ มีช่วงตอนแลงๆ นะครับผม 17 นาฬิกาขึ้นไปนะครับผม ประมาณ 3-4 ทุ่มก็วายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้สาวทางรัสเซียนะครับผม ทางยุโรปเพิ่นก็มาหลายนี่นะครับผม ทางนี้สิเป็นในสวนสนุกนะครับผม ของเด็กน้อยเพิ่นเล่นนะครับผม ตรงนี้นะครับผม มีเครื่องเล่นหลายหลาย งามเนาะ ข้างล่างนี่สิเป็นสวนสนุกของเด็กน้อยนะครับผม แล้วก็ประเภทอาหารของพ่อแม่เพิ่นนะครับผม ได้อยู่เด้พี่น้อง สบายดี อันนี้ขายหยังน้อ ฮะ ผู้สาวขายเครื่องนะครับพี่น้อง ไก่ทอดบ่
เลยลูกเอาหยัง
โอ้ ไก่ทอดนะครับผม
ลูกเอาหยัง
มาเด้อ มาซื้อซอยผู้สาวแน่เนี่ย ผู้สาวยิ้มดีเนาะ ว้า มีแต่เด็กน้อยท่าซื้อ ขายหยังเนาะอันนี้นะ ขายเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เรียกว่าตลาดมืดเนาะ ตลาดมืดริมน้ำโขง น้องซื้อหยัง ร้านหยังเนี่ย ซื้อปอก ปอกเด้งนี่บ่ โอ้ <laughs> เอามาซื้อซอยเพิ่นเด้อ เห็นหน้าค่าตาก็ดีเนาะ เออ ให้คนไทยมาซื้อซอยเนาะ ร้านน้องปอก แม่ค้าสวยเด้อ นี่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง โอ้ สุดงามแท้ร้านนี่เนาะ ว้าว พี่น้องเอ้ย มาเที่ยวเมืองลาวเห็นผู้สาวงามขายสุด ขายแนวใดสุดนี่นะ ฮะ สุดเสื้อทางหลังเจ้านี่นะ 75,000 75,000 กีบพี่น้อง น้องมาแต่บ้านใด
วังเวียง
วังเวียง อ้ายมามื้อนี้แหละวังเวียงนะ ขึ้นทางด่วนมาฮอดไวๆ
ไปเที่ยวมาบ่
เออ ไปเที่ยวไอ้ถ้ำนางนอนไปสั่งบุ ไอ้ถ้ำนางฟ้า เออ สาววังเวียงพี่น้องเอ้ย เอามาซื้อซอยเพิ่นแน่น้องฝนนี่ เดี๋ยวอ้ายสิพาคนมาซื้อซอยเด้อ เพิ่นมาแต่วังเวียงได๋ น้องเพิ่น
มี XL บ่ มีเบอร์ L
มาซื้อซอยน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้
2XL มีบ่ 2XL บ่มีค่ะ แต่ XL
เออ สิลองเบิ่งซะก่อน
ผู้สาวงามเมืองวังเวียงเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ได้ก็เอา
ไปเที่ยวถ้ำนางฟ้าเนาะ ย่างจนอ้อมจนเมื่อยไปแล้ว เออ
ตัวนี้ XL
ขายเสื้อ ขายนานหรือยังน้อง
ขาย 2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว โอ้ เพิ่นขาย 2 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ซอยใดนี่ วางนี่นะ
อันนี้อยู่โซนกลาง
โซนกลาง เออ ถ้ามาในโซนกลางเนาะ มาซื้อซอยเพิ่นนะครับผม ขายเสื้อ ขายกางเกง กระโปรงเนาะ โอเค ขายเสื้อผ้าแฟชั่น โอเค สบายดี มาซื้อหยัง ฮะ สาวลาวสูงบ่นี่นะ แม่นบ่ มาแต่บ้านใด
มาแต่ตามีไซ
มีไซ
ตามีไซ
ตามีไซเมืองหยัง ฮะ
ไซ เมืองไซเศรษฐา
ไซเศรษฐา อยู่นครหลวงนี่บ่โอ้เป็นตาแพงเนาะงามเนาะผู้สาว อันนี้ซื้อหยังนี่
ชื่อน้อย
ฮะ
น้อย
น้อย น้อยสมชื่อ อันนี้ซื้อหยังจ้ะ
ชื่อยง
ซื้อยก โอ้ยง ยงเก้าหั่นบ่ <laughs> บ๊ายบาย เจ้ามาแต่บ้านใด
มาแต่อุดมไซ
อุดมไซป้าอยู่กลางภูพุ่นน่ะ
แม่นมาเฮ็ดเวียก
โอ้ <laughs> มาเฮ็ดเวียกอยู่พีอันนี้แม่เสื้อสิรุดให้นี่
มาเฮ็ดเวียกอยู่
ฮะ เอาอีหลี เจ้าอยากได้เท่าใดเบิ่ง เอาตัวใด
เป็นหยัง
ซื้อหยัง
ชื่อน้อย
ซื้อน้อย
เอาเจ้าไรสด
บ่ได้ไลฟ์สด
เจ้าเฮ็ดหยัง
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
ไอเฮ็ด YouTube บ่าวเดชนครพนม เชิญคนมาเที่ยวเมืองลาวแน่คนไทยน่ะ
มาลินอยู่ประเทศเฮาดิ
เนาะ
มาหาค่อย
เออ มาหาเจ้านี่เนาะ มาหาน้องน้อยนี่
เออ
มีเฟซบ่
มี
เอาเฟซมา
น้องแอนน้อย
ฮะ ภาษาลาวอ่ะ
น้องน้อย ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
โดย
แล้วเป็นคนลาวสูงเนาะ
แม่นแล้ว
ภาษาลาวสูงว่าง่ายๆเนาะ
ยอยง
ยงเก้า
ยง
<laughs> ไอ้คุณจักได้
น้องน้อย
พี่น้องเอ้ย นี่ดิทักมาเป็นหมู่ได้เนาะ
โดย
โสดเนาะ
โสด
โสด เอาก็ไปเลือกเอานี่นะ ได้แล้วเนาะ
เออเดี๋ยว
เออ เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสบายดี โอ้ ได้ผู้บ่าวแล้วเพิ่นน่ะเนาะ เออ ผู้บ่าวหล่อเนาะ <laughs> สุดร้านนี่งามเนาะ สุดร้านนี่พี่น้องเอ้ย มาซื้อซอยเพิ่นเด้อนี่นะ เนาะ คนขายก็งาม ทั้งหล่อทั้งงามเลย พี่น้อง เสื้อแฟชั่นผู้ชายเนาะ ไม่ยิ่งก็ใส่ได้
เหมือนส่งเจ้าเลย ส่งลายทหาร
โตเท่าใดนี่ โตเท่าใดนี่
150,000
คนไหนคนขาย
โดยเฮาโดย
นี่ 155,000ร้านน้องหยัง
เฮาอะซื้อดอกสอน
ฮะ
ดอกสอน
ดอกสอน โอ้ ดอกสอน ดอกที่มันหอมๆมันบอก <laughs> แสนเท่าไหร่
155,000
155,000กีบ
170,000
100,150 50กับ80 200ปลาย ถ้าเป็นเงินบาท 250ประมาณนั้น อันนี้ซื้อซอยน้องเพิ่นน้องดอกสอนบ่แม่นดอกมะลิเนาะ <laughs> เว้าให้มีหัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ใส่เพื่อน
แต่เพื่อนอารมณ์ดีแม่ค้าน่ารักได้ ขายทุกวันบ่น้อง ขายทุกวันเนาะ มาซื้อซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ น้องฝนสิซื้อให้บ่าวเดชเด้อนี่นะ ตัวหนึ่ง พี่น้องเอ้ย
แต่ข้างในมันยังเป็น
ผู้สาวหลายครับผม อันนี้เรียกว่าตลาดมืดนะครับผม บอกอีกครั้งนะครับผม ตลาดมืด ตลาดยามแลงๆ นะครับผม เริ่มจากประมาณ 4-5 โมงบ่น้อง 5 โมง เลิกจักโมง
L XL สีดำ
จักทุ่มเลิกนะ กะประมาณ 4 ทุ่ม เลิกเวียกนะ 4 ทุ่มประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง สบายดี ได้หยังแล้วมื้อนี้นะ โอ้ อันนั้นคนถือของบ่นะ <laughs> อ๋อ นี่เป็นเฮ็ดเล็บ คนลาวหรือว่าเวียดนาม เวียดนาม อ๋อ Xin chào <laughs> Xin chào เนาะ
หุ่นบาง หุ่นดี หุ่นเพรียว
ผู้สาวเวียดนามงามเนาะ แดบหลำ แดบหลำ <laughs> สาวเวียดนามเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเล็บ อยู่โซนตลาดเด้อ นี่เด้ กระเป๋างามเนาะ ร้านนี้เนาะ <laughs> เอามาทางไหนกระเป๋าน้อง ฮะ เอามาจากไทยบ่ อ๋อ คนจีนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนี้ น้องเพิ่นขายกระเป๋านะครับ กระเป๋าแฟชั่น
นี่เด้ กระเป๋าน้อยนะ
กระเป๋าน้อยน่ารัก คนขายก็น่ารักเนาะ เวียดนามบ่ คนลาว คือว่าแฟง
ขอบใจ เจ้าขายเท่าไหร่
มี 250,000
250,000 จักบาท 300 แม่นบ่
300 ปลาย
เออ
เนาะ
อยู่ในไลฟ์สดเขาขายตั้ง 600
300 ปลาย ผู้สาวชื่อหยังนี่ น้องชื่อหยัง
สีดำก็สวย
ฮะ
เอาบัว
อ๋อ น่ารักเด้อพี่น้องเด้อ ใผอยากมาซื้อซอยน้องก็มาเด้อเนาะ
600 กว่าพุ้นเลยในไลฟ์สด
ผู้เฒ่าดีดพิณอยู่กลางซอยเลยเนาะ อันนี้เนาะ เออ เต้นใส่แม่ เต้นใส่แม่ พี่น้อง
ย่างกันทางนี้เนาะ เขาย่างมาทางนั้นแหละ
อันนี้เป็นร้านขายรองเท้านะครับผม ขายเกิบถึกๆ คู่เท่าไหร่ คู่เท่าไหร่ ฮะ 40 บาทหรือ 40 พัน
40 พัน
40 พัน ผู้สาวขายเกิบ เอามาซื้อซอยเพิ่นนะ ผู้สาว ผู้สาว เจ้าซื้อหยังนะ <laughs> ผู้สาวงาม เวียดนามบ่ เพิ่นเป็นเวียดนามเด้อ ฮะ ลาว ลาวแลนด์ ลาวหมดเนาะ เออ ขายดีเนาะ พี่น้องขายดีเด้อนี่นะ ว่าอยากซื้อนำเพิ่นน่ะนะ เสื้อดำๆ นะ ถ้าเสื้อดำมาขายอะ สิซื้อให้ ฮะ เนาะ แล้วซื้อหยัง บอกซื้อ ข้อยสิซื้อซอยเนี่ย ฮะ คนเวียด คนเวียดข้อยแฮงมักเด้อ ซินจาว <laughs> ลูกสอง ข้อยบ่ได้ถามลูก ข้อยถามคนนั้นได๋ ข้อยบ่ได้ถามว่าลาวมีลูกหรือยัง <laughs> มีลูกก็งามเนาะ เออ ขายดีเนาะ ขายดี ขายดี เจ้าเคยใช้อยู่บ่นี่ผู้สาว ใช้ดีบ่ เจ้าใช้จักเทื่อแล้วเนี่ย
10 เทื่อแล้ว
10 เทื่อแล้ว โอ้ บ่ 10 เทื่อต่อปีบ่
ต่อเดือน
ต่อเดือน ป๊าด คือซื้อบ่อยแท้ น้องมาแต่ไส ชื่อหยัง
ชื่อพุด
ชื่อพุด อยู่บ้านใด
อยู่บ้านเกิน
อยู่บ้านเกิน โอ้ ที่ขายมักสลีแซ่บๆ หั่นบ่ โอ้ เดี๋ยวสิไปซื้อซอยเด้อ อันนี้ช่องบ่าวเดชนครพนมนะครับ ยูทูบ ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ่อยากซื้อนำเจ้า ผู้สาวเวียดนามเนาะ บ่มีผัว แดบล้ำ แดบล้ำบ่ สาวงาม ว้าว ข้อยฮู้จักได๋ <laughs> ไปฮู้จักอยู่ตลาดเขาบอกมา ผู้สาวเวียดนาม เอาซื้อ ซื้อ ซื้อ พี่น้องซื้อซอยเพิ่นแน่ เพิ่นหาเงินเลี้ยงผัว <laughs> เนาะ อันนี้กับเวียดนามเหมือนกันเนาะ ลาว โอ้ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นซื้อซอยเด้อ มาแต่เมืองเว้บ่ โฮจิมินห์ วินเซิงนครพนม ข้อยอยู่นครพนม อยู่นครพนม วินเลยไป นครพนมเลยไป ฮะ ใกล้ๆ ฮานอย โอ้ สาวงามเด้อนี่เด้อ แต่เมียเขาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งงามๆ ซื่อๆ เนาะ สบายดี น้ำหอมร้านนี้หอมเด้พี่น้องเอ้ย งามเนาะ น้ำหอมเจ้าเนาะ
ไม่ยังน้ำหอมงาม
<laughs> น้ำหอมงามๆ มาแต่ทางใดนี่ผู้สาว ฮะ เจ้ามาทางใด นครหลวงนี่เนาะ โอ้ ผู้สาวงามเนาะ อันนี้น้องเนาะ บ่แม่นลูกเนาะ เว้าหยอกลาว
น้องสายล่า
น้องสายล่า เออ เว้าไปนี่ไหม มีแต่ผู้งาม เป็นลาวลุ่มบ่
บ่แม่น ลาวเทิง
ลาวเทิง ป้า งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามบ่าวเดชนครพนมหน่อยเด้อ
โดย
ที่เป็นยูทูบเด้อ
โดย
สบายดี อยู่ดีมีแฮง อันนี้เด้น้องหยังนี่นะ คือคนอยู่โพนโฮงเพิ่นนี่ หน้าแม่นบ่ สาวโพนโฮง สาวไส ไสยะ โอ้ เมืองสางพุ้นนะ สาวเมืองสางเนาะ ไสยบุรีเนาะ สางหลายนี่นะ มาขายน้ำหอม อ้ายเว้าถืกบ่ เออ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นซื้อซอย สาวเมืองไสยะนะครับผม มาขายเครื่องสำอางเนาะ เอ้ยน้องเนาะ ชื่อหยัง ทำความรู้จักกันไว้ ฮะ ฟ้า ฟ้า โอ้ น้องฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ
สีนี้ว่าที่ผู้สาวเขามักซื้อ
มันหอมแบบน่า
กลิ่นหนึ่ง กลิ่นที่มันติดทนนะ
หอมแบบน่า
เจ้าก็บ่ตั๋วเขาโลด ใช้ดีทุกกลิ่นนั่นแหละ เออ น้องฟ้าเอ้ย
ขายดี
เออ
แนะนำให้แน่
เออ ให้น้องฝนกับน้องมัดซื้อซอย
ยกขายก
ขวดละ 100 บ่ ขวดจะเท่าไหร่ ขวดเท่าไหร่ น้องฟ้า ขวดเท่าไหร่ 95 โอ้ บ่แม่น 95 บาทเด้ครับ 95,000 พี่น้อง น้องฟ้าเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ ลดได้เท่าไหร่
90 เท่าไหร่นะ
จักบาท
น้ำหอมเวียดเนาะ
หอม มันจะเป็น
กลิ่นจางๆ ซื้อโลดส่ำนี้ฮะ ซื้อซอยลาวเนาะ หาเงินเลี้ยงแฟนบ่ เรายังบ่มีแฟนเด้อพี่น้องเด้อ ยังโสด ผิวขาวหน้าใส โสด อันนี้นะ สาวเมืองสาง บ่แม่นสุรินทร์เด้อครับเด้อ เมืองไสยบุรี อยู่ลาวก็มีสางคือกันเนาะ น้องเนาะ แต่เพิ่นบ่เคยขี่ดอกสาง <laughs> อยู่แต่เมืองซื่อๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย สาวเมืองสาง เมืองลาวเฮานะครับผม ช่วงหนึ่งไอ้จักเดือนใดที่มีตลาดสางนะ ฮะ ปีละเทื่อนั่นแหละ เดือนใด เอาบอกเพิ่นแหน่ เดือน 2 2 ลาวนี่บ่ 2 ลาวเดือนหยังวะ กุมภา กุมภา เอาซื้อซอยเพิ่นพี่น้อง งามเนาะ งาม งามเสื้อพี่น้อง คนขายก็งาม ยิ้มดี คนซื้อก็งามพี่น้องเอ้ย เสื้อถืกเนาะ 25,000 บ่
ราคาเริ่มต้น 25
25,000 บ่ เจ้ามาแต่ไสนี่ขายถืกแท้ สวัสดีครับ อันนี้ลูกชายบ่เนี่ย
บ่แม่น ลูกของลาว
โอ้ ลูกลาวนี่เอง <laughs> ลูกเพิ่น
มีลูกไผแล้วเอาไปเลี้ยงเถอะ
เออ เอาไปเลี้ยงได้ บ่มีลูกไผนะเนาะ ถืกได้พี่น้องเอ้ย ฮ้านนี่นะ 25,000 กีบเอง 30-40 บาทเนาะ เอามาแต่ไส รับมาแต่ไสเสื้อผ้า ไทย เวียด
มีเสื้อผ้าลาว เสื้อผ้าจีน แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าเวียด
อ๋อ
แบบนี้จะเป็นของจีน แบบนี้จะเป็นของลาว
เดี๋ยวนี้ของจีนมันเข้าหลายเนาะ แม่น มันมีรถไฟ
แม่น
มันก็สิประหยัดลงนะครับผม
แต่ส่วนหลายก็จะไปซื้อของลาว เพราะมันถูกกว่า
โดย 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 เอามาซื้อซอยน้องเพิ่น ฮ้านน้องหยังนี่นะ สุดท้ายเลยดิ ฮ้านน้องหยังนี่
ฮ้าน 25,000 ที่บอก ตั้งชื่อจังซั่น
ฮ้าน 25,000 โดย โดย ขอบใจเด้อ สูงบ่ โอ้ ละชื่อหยัง ฮะ
ปาจิ
บอกไหม
ชื่อปาจิ
ปาจิ
โดย
โอ้ แปลว่าหยังปาจิ
หวานนะ
หวาน โอ้ น้องน้ำหวานเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อเครื่องปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ ปิ้งหมู ปิ้งปลานะครับผม ซอยเอื้อยเกียงเพิ่น สบายดีเอื้อยเกียง
โดย สบายดี
ขายดีบ่คู่มื้อนี่นะ
คือเก่า ขายดีคือเก่า
ขายดีคือเก่า อยู่แยก แยกหยังอันนี้นะ บอกเพิ่นแหน่ แยกหยัง เซิงวัดจีนเนาะ นี่เด้พี่น้อง เซิงวัดจีนนะครับผม เพิ่นขายมาหลายปีเลยได้นี่นะ มาเด้อ มาเด้อ ซื้อนะครับผม ผู้สาวให้ฟรี ผู้สาว ช่วยกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ ช่วยกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ